สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 250 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 10 นาฬิกาครั้งที่ 4 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 64,050 บาท รับซื้อที่ 63,950 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 64,850 บาท รับซื้ออยู่ที่ 62,671 บาท 44 สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการลดลงอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนนะคะ มีการปรับลดลงอยู่ที่ 6.90 ดอลลาร์ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4309.845 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4309.370 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.10% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 31.512 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.10% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรราแล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ